เรียงกันไว้นะ ผมผมเรียกสุสานไก่นะ <laughs> แบบสุดลูกหูลูกตาเลยแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอน ตอนนี้ต้องย้ายที่ย้ายมาอยู่
ไม่น่าเชื่อ มีร้านขายไก่เป็นร้อยร้อยร้านตลอดเส้นทางเข้า วัดเจดีย์ ถ้าใครบนไว้ก็นี่แหละเขาบอกอะไรนะ
ตัวเดียวสามหมื่นคู่หนึ่งห้าหมื่น
ห้าหมื่น ดูความสูงซะก่อน
สูงสามเมตรกว่าเนาะ เพราะแก้วสูงร้อยหกสิบสองมันสองเท่า
อ๋อ ไก่ชนประทัดทหาร อันนี้ก็คือประทัด หมื่นนัดแปดร้อย ไปไปขึ้นรถ
อ๋อ
แดงนี่ประทัดหนึ่งหมื่นนัด
อ๋อ
อันนี้ของใครเนี่ยโจรหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ครับ ข้าประกัน
สีเลยเตี้ยเตี้ย
รถวัดของ กี่คันเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ทัวร์ลง ทัวร์ลงของจริงเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นทัวร์ลงไหมกี่คัน
มีเพลงดีฮะ อยู่ไหนบริเวณที่เรากำลังเดินไปนี่ก็คือบริเวณที่เขามาแก้บนใช่ไหม เป็นศาลาแก้บน
แต่อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นเดียวกันกับผ้ายัน คือรุ่น
นี่ก็คือเข้าคิวซื้อวัตถุมงคลนะ ชุดละสามร้อย ต้องใช้บัตรประชาชนด้วย
คนหนึ่งได้ไม่เกินสามชุดก็ไม่เกิน
ซื้อได้ไม่เกินคนละสามชุดด้วย ห้ามเวียนเทียน
ได้คนหนึ่งไม่เกินเก้า
คิว
เราก็เดินไปนี่เขาบอกจุด เดินทางไปจุดสักการะแก้บน
นี่ไงแม่ดูนี่เห็นไหม
มีจุดคัดกรองโคโรนาไวรัส เท่ไปอีกแบบ ทำเป็นเป็นพุทธพาณิชย์เลยล่ะ อืม
นี่คือบรรยากาศ จุดวางของแก้บนนะ
อืม อืมเรากำลังจะเข้าไปในวัด เห็นไอ้ไข่อยู่นั่น
ไปจอดตรงไปจอดตรงร่มเขียน
นี่คือสุสานไก่ของวัดเจดีย์
เล่นซ่อนหายังหากันไม่เจอเลย
ซึ่ง
วิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
ต้องมาหา ต้องมาหาที่ดินเพื่อเก็บไก่เนี่ยมาถวายโอ้
รถคันนี้ต้องรถคันนี้ออกไปก่อนได้ไหมอะ ถ้าถ้าเต็มห้าสามอ่ะมันควรจะซื้อห้าสามหรือห้าสี่
เหลือทั้งคู่เลย
มีแมว
ห้าสี่หมดครับ เหลือแต่ห้าสามครับ
เอาแล้วนี่เนี่ย
แต่ซื้อ
ฤทธิ์เดชไอ้ไข่แล้วเนี่ย
ห้าสี่นี่ใบหนึ่งเหรอ
ขายได้แล้วเนี่ยบอกแบ่งกับผมเดียว
<laughs> อืม